KANTIPONG PK สวัสดีครับ สายพับมาแล้วนะครับ สโลแกน ถ้าคุณเปิดกาชาแล้วเกลือ เราคือพี่น้องกันอ่ะวันนี้เพิ่ม mini heart ให้นะฮะ <laughs> คลิปนี้จะมาแนะนำ Ranger ของตัวเกมนะครับ ในฝั่งธาตุไม้นะฮะอ่าน่าจะเป็นธาตุสุดท้ายแล้วสำหรับ ธาตุปกตินะครับในน้ำไม้ไฟ น้ำไฟแนะนำไปแล้วนะครับ ในส่วนของคลิปนี้จะมาแนะนำธาตุไม้ โอเค ไปกันที่ สมุดสะสมเลยแล้วกันนะครับ ธาตุไม้ ธาตุไม้ โอเค ผม list มาแปดตัวนะครับแปดตัวที่ ใช้ได้นะใช้ดีแหละแล้วก็พอใช้แล้วก็ใช้ใช้ไปก่อน <laughs> โอเค มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับตัวแรกเนี่ยก็เป็นตัวนี้ เป็นตัวชนนะครับก็เป็น Moon work from home นะครับผู้จัดการ work from home หรือ Moon work from home นั่นแหละ เป็น Ranger ชนิดพลังนะครับ ตัวนี้จุดเด่นนะจุดเด่นนะครับนี่เลย คือ ขัดขวางการผลิตแร่ธาตุของศัตรูนะครับหรือว่าตัดแร่ เล่น combo ได้นะโอเค ในส่วนของ skill นะครับ skill ที่หนึ่งเป็น skill damage นะครับแล้วก็ ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิแล้วก็ ลดความแม่นยำของศัตรูเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิเช่นเดียวกันนะฮะในส่วนของ skill ที่สอง buff เพิ่มต้านทักษะนะครับแล้วก็ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ buff วิ่งนั่นเอง แล้วก็ buff ต้านการก๊อปปี้อ่าอย่างละสิบวินาทีนะครับ ในร่าง hyper ก็จะเพิ่มมาเป็นต้านทักษะเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ buff วิ่ง แปดสิบ เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ buff ต้าน การก๊อปปี้เนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ้ยเจ็ดวินาทีนะครับอย่างละเจ็ดวินาที อ่าตัวนี้เนี่ยแนะนำเป็นร่าง hyper นะ hyper ดีที่สุดนะครับ ในส่วนของ stat ตรงนี้นะ ความเร็วในการโจมตีนะครับหนึ่งร้อยหก ความเร็วการเคลื่อนที่เก้าสิบแล้วก็ระยะโจมตีก็คือหนึ่งร้อยสิบนะครับ ไกลไปหน่อยนะถ้าสักแปดสิบ เจ็ดสิบเนี่ยกำลังโอเคนะตัวนี้นะครับแนะนำเป็นร่าง hyper อย่างที่กล่าวนะครับโอเคตัวแรก ตัวที่สองตัวนี้นี่คือแบบถ้าใครไม่มีก็ เชยอ่ะเชยตัวนี้มันต้องมีนะครับของมันต้องมี <laughs> มูนดุริยางอ่า ตัวนี้คลาสสิกที่สุดแล้วนะในการ buff buff พลังชีวิตแล้วก็สร้าง barrier นะครับ ตัวนี้ใช้มาอย่างยาวนานนะครับ น่าจะมี ห้า ปีได้นะ ราวๆ ห้า ปี หก ปีแถวๆนี้ เป็น Ranger ชนิดพลังอ่าพลังอีกแล้วนะครับ แล้วก็จุดเด่นนี่ตัดได้เช่นเดียวกันกับเช่นเดียวกันกับ Moon Work from Home ตัวนี้นะครับ skill ที่หนึ่งอ่านี่จะเป็น buff อมตะนะ สร้าง barrier สามวิ แล้วก็ buff วิ่งนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ แล้วก็ buff เพิ่มพลังป้องกันนะครับ กายภาพแล้วก็เวทเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน หน่วยอ่าอย่างละสิบวิ ส่วนสร้าง barrier เนี่ยสามวิ skill ที่สองนะครับ อันนี้จะเป็น skill buff นะครับ buff เลือดนะ นี่ฟื้นฟูพลังชีวิต หกสิบเปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับของพรรคพวกเนี่ยสิบวินาที ในส่วนของร่าง hyper นะครับ ก็จะ ยกเลิก buff นะครับ buff เสียของเพื่อนเนี่ย เจ็ดวินาที แล้วก็ buff ฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ค่อนข้างสูงนะครับ มากันที่ stat ด้านใน ความเร็วในการโจมตีเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ ความเร็วการเคลื่อนที่หนึ่งร้อย ระยะโจมตีเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ เกือบกลางนะ ก็เป็นเป็นตัว buff นะ จริงๆอ่ะอยากให้ยืนจุดสัก สองร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับมูลดุริยางค์นะ แล้วก็ตัวนี้แนะนำใช้เป็นร่าง hyper นะครับ เพื่อที่จะได้ใช้ความสามารถนี้นะตัดแร่นั่นเอง อ่าสองตัวนะครับ ต่อไปตัวที่สาม ตัวนี้ก็เกรียนเหมือนกันนะเซลลี่ช็อตกันนะครับ เป็น Ranger ชนิดว่องไวจุดเด่นนะครับก็คือ damage สอง skill นะ แล้วก็จุดเด่นจริงๆของมันเลยก็คือความสามารถ hyper อันนี้นะครับ ศัตรูนะเพิ่มแร่ธาตุนะครับสามร้อยนะครับอ่า เพิ่มขึ้นอันนี้เป็นขั้นหนึ่งนะเพิ่มสามร้อยนะครับ ในส่วนของขั้นสองเนี่ยหรือเวอร์ชันสองเนี่ยจะเป็น หนึ่งพัน หน่วย อันนั้นจะอยู่ในส่วนของ ตัว collabo นะครับ ชินจังในรอบชินจังกับในรอบยาชาฮิเมะ อืม อ่ามาดูกันที่ skill ที่หนึ่งนะครับ อ่าเป็น damage ยี่สิบแปด เท่าอ่าล้างอมตะนะครับ แล้วก็ ลดอัตราการหลบ skill ของศัตรูเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แล้วก็ skill ที่สอง skill หนึ่งก็ damage ทะลุอมตะนะ skill ที่สองก็ damage ทะลุอมตะนะครับ damage ยี่สิบแปด เท่า แล้วก็ยกเลิก ผลลัพธ์ buff นะครับ โอ้โห ล้างอมตะล้าง buff <laughs> สะอาดเอี่ยม ส่วนในร่าง hyper นะครับ damage สามสิบห้า เท่านะ มาดูกันที่ stat ตรงนี้นะฮะ นี่ความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ความเร็วการเคลื่อนที่นะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเอ็ด นะ ระยะโจมตีนะครับอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด จริงๆอยากให้ตัวนี้ระยะโจมตีสักสามร้อยนะ อืม มันจะไกลๆหน่อย ตัวนี้นะครับแนะนำเป็นร่าง hyper hyper เท่านั้นนะฮะ โอเค ต่อไปตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่ตัวนี้ จะเป็นในส่วนของตัวบิน เอ็ดเวิร์ด บินนะครับ หรือหนอนบินนั่นเองอ่าแล้วแต่จะเรียกนะ ตัวนี้แนะนำนะครับก็พอใช้แหละ อ่า ถ้า ไปเจอทีมที่ไม่มีการบินตัวนี้ก็เจ้าหนอนหนอนบินตัวนี้นะครับ ก็ ต้องบอกว่าปั่นป่วนนะ จบเกมเร็วนะครับ แต่หลังๆเนี่ย เจอตัวบินไหนสอยก็ร่วงนะ <laughs> อ่าเป็น ranger ชนิดพลังนะครับโอ้พลังกี่ตัวเนี่ยสามปะ อ่า ความสามารถ hyper นะครับ ต้านไฟนรกอ่าต้านลูกไฟนั่นเอง ความสามารถนะครับ เอ้ย เป็นทักษะเนาะ skill นะครับ ก็เป็น อ๋อ อันนี้จะ buff ให้ตัวเองนะครับ buff เพิ่ม ใช้ skill นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำ skill นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ เพิ่มพลังป้องกันในพื้นที่นะครับ สองหมื่นสี่พัน หน่วยนะครับ สิบ วิ อ่า อย่างละ สิบ วิเลย skill ที่สองนะ อันนี้เจ๋งนะครับ damage ทะลุอมตะนะ <laughs> โอ้โห ลงพื้นที่ด้วยนะ คือตัวข้างล่างเนี่ย พวกธาตุน้ำนี่ก็กระจายนะครับ กระจายเลยนะ มาดูกันที่ร่าง hyper นะครับ damage สามสิบหก เท่า โอ้หนักหน่วง หนักหน่วง โอเค มาดูกันในส่วน stat ตรงนี้นะครับ ความเร็วการโจมตี หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ความเร็วการเคลื่อนที่เดินยังไวกว่านะ สามสิบแปด นะครับ ระยะโจมตีอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ อันนี้โอเค โอเค ตรงนี้นะ อ่า ตัวนี้นะครับ แนะนำเป็นร่าง ultra ส่วนตัวนะ ส่วนตัวแนะนำเป็นร่าง ultra นะครับ อ่า ตัวบินนะครับ อันนี้ในตัวที่สี่นะครับ ต่อไปตัวที่ห้า ตัวที่ห้าเนี่ย ตัวนี้ ก็เก่าแล้วนะครับ มาในธีมเทพกรีกนะครับ เหมือนในรอบเอ่อเหมือนกับตัวซิดเอ่อตัวซุด <laughs> ตัวซุดนะ คล้ายๆกันนะครับ เป็นเทพกรีกนะ อันนี้เป็น เจสสิก้าเทพีอาธีนานะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็น ranger ชนิด ไหวพริบ จุดเด่นนะครับนี่ตรงนี้เลย ขัดขวางการสร้างกองทัพของศัตรูหรือ เพิ่ม cooldown ฝั่งตรงข้ามนะครับ skill ที่หนึ่ง ทำ damage ยี่สิบ เท่านะครับ แล้วก็กระเด็นถอยหลัง ถ้าตัวนี้ ยืนคู่กับบอสจระเข้โอ้โห skill ลึกเอาเรื่องนะครับ โจมตีกลุ่มหลังด้วย แล้วก็ skill ที่สองนะครับ สร้างเกราะเลือด สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็ buff buff พลังป้องกันนะครับ ทั้งกายภาพทั้งเวทนะครับ อย่างละ หนึ่งหมื่นแปดพัน หน่วย ส่วนร่าง hyper อ่า buff เกราะเลือดนะครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ buff พลังป้องกัน กายกับเวทเนี่ยอย่างละ สองหมื่นสี่พัน หน่วยนะครับ ตัวนี้แนะนำเป็นร่าง hyper เท่านั้นนะครับ แนะนำเป็นร่าง hyper เท่านั้นนะ ในส่วนของ stat ตรงนี้นะครับ ความเร็วในการโจมตีนี่โอ้โหไวนะ สองร้อย ความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยสิบ โอ้โห คือโจมตีก็ไว เคลื่อนที่ก็ไวนะครับ ระยะโจมตี ห้าร้อย ไกลมากครับ โอเค เจสสิก้า อาเทนานะครับ หรือเจสไม้นั่นเอง ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวป่วนนะที่แนะนำนะครับ นี่ โคนี่อภิมหาเศรษฐี เป็น ranger ชนิดว่องไวนะครับ ตัวนี้เนี่ย จะมีความสามารถ hyper ที่ต่างออกไปนะครับ นั่นก็คือพรางกาย อ่า พรางกายนะครับ ตอนออกจากป้อมมานะครับ ถ้าเป็นในร่าง hyper นะ มันจะเป็นตัวใสๆอ่ะ พรางกายออกมานะครับ จนกว่าจะเข้าตำแหน่งนะ ในช่วงที่พรางกายอ่ะ damage หรือการโจมตีจะไม่โดนตัวนี้นะครับ อ่า เจ๋งมากครับ เจ๋งมาก แต่ปัจจุบันนี่ไม่ค่อยมีคนใช้นะ skill ที่หนึ่งนะครับ นี่ เป็น skill buff นะ buff เกาะเลือด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff ความแม่นยำนะครับ ในการ อ๋อ buff ความแม่นยำเฉยๆนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างละ สิบ วิ อืม แล้วก็ skill ที่สอง อ่า ยกเลิกอมตะนะครับ ห้า วิ แล้วก็ลดการ ลดความแม่นยำ skill ของศัตรูเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ แล้วก็ skill นี้เนี่ยคล้ายกับของดาวินชีนะครับ ก็ตรงที่มีการอัญเชิญหรือก๊อปปี้นั่นเอง ฝั่งตรงข้ามมาเป็นพรรคพวกนะครับ แต่มันติดไม่ดีเท่าดาวินชีนะครับ ก็คือกากกว่านั่นเอง ไอ้ติดแต่ติดแต่ติดจำนวนน้อยกว่า ก็คือไม่ไม่เฟี้ยวฟ้าวเท่าดาวินชีนะ ในร่าง hyper นะครับ ลดอัตราความแม่นยำของทักษะทักษะของศัตรูเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วิ โอ้เยอะอยู่นะ แล้วก็ล้างอมตะ สาม วินะครับ ตัวนี้ถ้าจะใช้แนะนำเป็นร่าง hyper นะครับ มันดีกว่าตรงที่มีพรางกายนะ แล้วก็ stat ตรงนี้นะครับ ความเร็วการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แต่มันไม่มี skill damage นะ <laughs> มีแต่โจมตีปกตินะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ แปดสิบเจ็ด อ่า แล้วก็ระยะโจมตีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใกล้ไปหน่อย ในช่วงที่มันออกมาใหม่ๆนะครับ คือต้องเรียกว่าเหมือนมีตัวชนเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ทั้งๆที่เป็นสายว่องไว อ่า โอเค ตัวที่หกเนาะ ต่อไปนะครับ เป็นตัวกันบิน นั่นก็คือมูลผีจีนนะฮะ นี่แนะนำทั้งตัวบินแล้วก็ตัวกันบินนะครับ ในส่วนของธาตุไม้นะ มูลผีจีนนะครับ เป็น ranger ชนิดว่องไว อ่า ชนิดว่องไวนะครับ ความสามารถ hyper ก็เทพิทักษ์นะครับ อันนี้จะใช้ใน stage จุติก็ไม่มีอะไรนะครับ มาดูกันที่ skill หนึ่งทำ damage นะครับ อันนี้โจมตีเฉพาะ unit บินเลย damage สิบแปด เท่าอ่าแล้วก็ลดพลังป้องกันนะครับของเหล่า unit บินเนี่ย หมื่นสองพัน หน่วย skill ที่สองนะครับ damage เหมือนกัน damage เนี่ยสิบแปด เท่าเหมือนกันนะครับ ลดป้องกันเวท หนึ่งหมื่น หน่วย แล้วก็โจมตีเฉพาะ unit บินนะครับ โอ้โหคือเอาให้ร่วง เอาให้ร่วง ส่วน skill ที่สองในร่าง hyper นะครับ ทำ damage ยี่สิบสี่ เท่าอ่าแล้วก็ ลดพลังป้องกัน เวทของศัตรูนะครับ หมื่นสี่พัน หน่วย ตัวนี้นะครับ แนะนำร่าง hyper นะ อ่าเพราะว่าร่าง hyper เนี่ย มันมี skill skill สองนะครับในร่าง hyper เนี่ยที่แรงนะยี่สิบสี่ เท่า stat ตรงนี้นะครับ ความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ ห้าสิบสาม นะครับ ระยะโจมตีเนี่ยน่ารัก สามร้อยสามสิบ นะครับความเร็วการโจมตี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถือว่าไม่ต้องเพิ่มอะไรนะสำหรับตัวนี้นะครับโอเคสวยงามมาก แนะนำเป็นร่าง hyper นะส่วนตัวนะครับ แนะนำเป็นร่าง hyper นะ โอเคต่อไปนะครับตัวสุดท้าย ฮิเมะนี่ฮิเมะนะครับอ่าเป็น ranger ชนิด ไหวพริบอ่า ranger ชนิดไหวพริบนะเมื่อกี้กำลังจะออกว่องไวนะ <laughs> ไม่ใช่นะครับชนิดไหวพริบนะ อ่า อ่าความสามารถ hyper ก็ลดความเสียหายจากขีปนาวุธนะครับ ก็มันดูเป็นนามธรรมนะ ใช้จริงไม่ค่อยได้นะครับ ในส่วนของ skill ที่หนึ่งอ่าจะเป็นการต่อต้านการก๊อปปี้ เป็น skill buff นะ ต้านการก๊อปปี้แล้วก็สร้าง barrier สี่วินาทีกับ buff อมตะนะครับ แล้วก็ buff วิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบ วิ skill ที่สอง skill damage เวทนะครับนี่เห็นไหม อ่าสามสิบ เท่านะครับ แล้วก็ ลดพลังป้องกันเวทแล้วก็กายภาพเนี่ยไอ้เวทเออเวทแล้วก็กายภาพนะครับ สองหมื่นแปดพัน หน่วย สิบ วินาที ส่วนร่าง hyper นะครับก็ damage สี่พัน เท่า แล้วก็ลด พลังป้องกันนะครับ ทั้งเวททั้งกายภาพเนี่ย สามหมื่นสามพัน หน่วยนั่นเอง ตัวนี้แนะนำเป็นร่าง ultra นะฮะ แนะนำเป็นร่าง ultra นะ ส่วน stat ตรงนี้นะฮะ ความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบสาม ความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยสิบ ไหวนะ ระยะโจมตี สองร้อยห้าสิบ ใกล้ไป ถ้ายืนสัก สามร้อยเนี่ยกำลังโอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ตัวสุดท้ายเนาะที่แนะนำมานะครับ list แปดตัว โอเคครับ โอเค แนะนำไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเรนเจอร์ธาตุไม้อ่าแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีธาตุน้ำกับธาตุไฟเนาะ โอเคครับธาตุไม้แนะนำไปแปดตัว อ่า สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ดีนะ <laughs> คนที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับอ่าหรืออยากจะ support ช่องก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะ อ่าสมาชิกช่องนะครับก็จะมีสามระดับ ยี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็ แปดสิบมาโอเค สำหรับคลิปนี้ก็สายพับขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย